せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ หนึ่งแค้นหนึ่งปรารถนา บทที่ 84 ฟังถึงตรงนี้ สีหน้าของไปลั่วเจิงพลันเปลี่ยนเป็นซีดเซียวหาใดเปรียบ นางนึกอย่างไรก็นึกไม่ถึง ในช่วง2 ปีมานี้ บิดาของนางจะอยู่ในสถานที่ซึ่งตัวเองมองไม่เห็น ต้องทนทุกข์ทรมาน ชนิดที่คนทั่วไปมิอาจจินตนาการได้มากมายเพียงนี้ ท่านพ่อ เจ้าโอสถที่ท่านกล่าวถึงผู้นั้น ตอนนี้เขาอยู่ที่ใด พ่อไม่รู้ ไปเจิ้งเจียส่ายศีรษะกล่าวว่า กระหม่อมเคยถามผู้เฒ่าที่เรียกตัวเองว่าเจ้าโอสถคนนั้น เพราะอะไรต้องเอากระหม่อมมาเป็นคนทดลองยา ต้องทำกับกระหม่อมเช่นนี้ เขาบอกเพียงว่าร่างกายของกระหม่อมแข็งแรงเหมาะแก่การทดลองพิษ แม้กระหม่อมเกือบตายหลายครั้งด้วยพิษยาของเขาทว่าผู้เฒ่าคนนั้นมีความสามารถอยู่จริง เขาปรุงยาแก้พิษทำให้กระหม่อมมีชีวิตรอดจากความตายได้ทุกครั้ง ประมาณ1 เดือนก่อน ผู้เฒ่าคนนั้นไม่รู้ไปล่วงเกินใครเข้า ถูกศัตรูมาตามล่าถึงบ้าน เขาไม่แยแสว่ายังมีกระหม่อมที่ขังอยู่ในอุโมงค์ใต้ดิน เก็บข้าวของหนีไปในคืนนั้นทันที ส่วนกระหม่อมพบทางเข้าแห่งหนึ่งของอุโมงค์ใต้ดินโดยบังเอิญ ตอนที่หนีออกมาร่างกายของกระหม่อมอ่อนแอมาก โชคดีที่ชาวบ้านแถวนั้นคนหนึ่งช่วยกระหม่อมไว้ และรับกระหม่อมไปดูแล จนร่างกายของกระหม่อมฟื้นฟูได้พอประมาณ จึงคิดจะกลับเมืองหลวงมารายงานตัว ผลสุดท้ายพบว่าใต้ล่าของแคว้นต้าฉีเปลี่ยนเจ้าแผ่นดินแล้ว ส่วนกระหม่อมก็กลายเป็นกบฏ ถูกทางการจับใส่รถขนนักโทษ ส่งตัวกลับเมืองหลวงทันที เจ้าจิ่งกับไปลั่วเจิงได้ฟังสิ่งที่ไปเจิ้งเจียเล่าแล้ว อธิบายได้เพียงว่าเป็นเรื่องพิสดาร ท่านพ่อ แท้จริงแล้ว ท่านทราบว่าตนเองถูกผู้อื่นมองว่าเป็นกบฏแผ่นดินตั้งแต่เมื่อใดเจ้าคะ ไปเจิ้งเจียยิ้มขมขื่นพลางกล่าวว่า ก็คือวันที่พ่อถูกจับวันนั้น ประมาณ1 เดือนก่อนกระมัง กล่าวได้ว่าท่านไม่ทราบแต่อย่างใดว่าทหารชั้นยอด5,000นายที่ท่านเป็นผู้บัญชาการตายหมดทั้งกองทัพไปเจิ้งเจียส่ายศีรษะกล่าวว่า อย่างน้อยก่อนที่พ่อจะหนีรอดจากผู้เฒ่าโอสถผู้นั้นมาได้พ่อไม่รู้จริงๆ ท่านอ๋องหม่อมฉันคิดว่ามีคนแอบใส่ร้ายบิดาของหม่อมฉันอยู่เจ้าจิ่งเงียบงันไม่เอ่ยอะไรในฐานะผู้ตัดสินหลักของคดีนี้เขาไม่อาจฟังคำพูดของไปเจิ้งเจียเพียงฝ่ายเดียวก็ด่วนตัดสินทันทีได้ถึงแม้ท่าทางของไปเจิ้งเจียไม่เหมือนกำลังโป้ปดแต่ตอนนั้นมีผู้นำข่าวไปเจิ้งเจียทรยศแผ่นดินมาแจ้งทางการจริงอีกอย่างทหาร5,000นายนั้นก็ตายอย่างน่าประหลาดเหลือเกินหากอาศัยเพียงแค่คำพูดเมื่อครู่ของไปเจิ้งเจียเขาไม่อาจทำให้ตัวเองรอดพ้นจากความผิดฐานเป็นกบฏแผ่นดินได้เลยไปลั่วเจิงก็รู้สึกว่าตนเองด่วนสรุปเกินไปนางย่นคิ้วเล็กน้อยครุ่นคิดอยู่เนิ่นนานจากนั้นกล่าวว่า จากเรื่องราวที่บิดาของหม่อมฉันเพิ่งเล่าเมื่อครู่หม่อมฉันได้ยินชื่อที่ค่อนข้างสำคัญอยู่สองคนหนึ่งคือรองแม่ทัพใต้บัญชาของท่านพ่อที่ชื่อเจิ้งอู่โยวอีกผู้หนึ่งคือผู้เฒ่าปรุงยาลึกลับ ขอเพียงหาตัวพวกเขาคนใดคนหนึ่งพบก็พิสูจน์ได้ว่าแท้จริงแล้วบิดาของหม่อมฉันโป้ปดหรือไม่เจ้าจิ่งพูดว่า หากกล่าวถึงรองแม่ทัพใต้บัญชาของท่านโหที่ชื่อเจิ้งอู่โยวล่ะก็ข้ายืนยันได้คนผู้นี้ตายไปแล้ว ตายแล้วหรือ ไม่ผิดข้าเคยตรวจสอบรายชื่อทหารชั้นยอด5,000นายที่ตายอย่างน่าประหลาดเหล่านั้นเจิ้งอู่โยวคือชื่อแรกในรายชื่อผู้ตาย ต่อให้เจิ้งอู่โยวตายแล้วเรายังมีผู้เฒ่าปรุงยาพิษคนนั้นอยู่มิใช่หรือในเมื่อเขาสามารถหนีไปได้ในคืนที่ศัตรูบุกมาถึงหน้าประตูได้ก็อธิบายได้ว่าตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่ขอเพียงเราหาตัวผู้เฒ่าคนนี้พบย่อมพิสูจน์ได้ว่าบิดาของหม่อมฉันถูกคนใส่ร้ายหรือไม่ ผู้เฒ่าคนนั้นข้าย่อมสั่งคนไปสืบข่าวยังสถานที่ซึ่งท่านโหกล่าวถึงแห่งนั้น หม่อมฉันไปเองได้แววตาของเจ้าจิ่งเหี้ยมเกรียมขึ้นมาทันทีกล่าวเสียงราบเรียบว่า อาการบาดเจ็บของเจ้ายังไม่หายสนิทดีห้ามไปไหนทั้งสิ้นจงรักษาตัวอยู่ที่นี่ อาการบาดเจ็บของหม่อมฉันดีขึ้นจนใกล้หายสนิทแล้วพอเจ้าจิ่งได้ยินเช่นนี้สีหน้ายิ่งขรึมขึ้นไปเจิ้งเจียสัมผัสได้ถึงความผิดปกติของบรรยากาศจึงรีบเกลี้ยกล่อมตามเจ้าจิง เจิงเอ๋อในเมื่อท่านอ๋องรับปากจะสอบสวนคดีนี้ให้ดีแล้ว เจ้ามอบเรื่องนี้ให้ท่านอ๋องจัดการเถิด อย่างไรเจ้าก็เป็นแม่นางคนหนึ่ง มิหนำซ้ำยังบาดเจ็บอยู่ หากมีอะไรไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับเจ้า พ่ออยู่ในคุกก็ไม่สบายใจ การยื่นมือออกมาช่วยเหลือของไปเจิ้งเจียทำให้เจ้าจิ่งพอใจอย่างยิ่ง เขาส่งรอยยิ้มที่เห็นได้ยากให้อีกฝ่าย กล่าวด้วยน้ำเสียงสนิทสนมว่า ท่านโหวางใจเถิด หากท่านถูกคนใส่ร้ายจริง ถึงตอนนั้นข้าต้องคืนความยุติธรรมอันสมเหตุสมผล ให้แก่พวกท่านตระกูลไปแน่นอน ขอพระคุณท่านอ๋อง ไปเจิ้งเจียกล่าวขอบคุณจากใจจริง จากนั้นพลันนึกอะไรขึ้นได้อีก รีบกล่าวกับคนทั้งสองว่า มีเรื่องหนึ่งที่กระหม่อมเกือบลืมไป ตอนนั้นที่กระหม่อมถูกผู้เฒ่าโอสถขังไว้ เพื่อทดลองพิษ ขณะสลึมสลือ คล้ายได้ยินเสียงใครบางคนกำลังเจรจากับผู้เฒ่าโอสถ เรื่องที่พวกเขาเจรจากันก็เกี่ยวกับกระหม่อม เป็นเพราะตอนนั้นสติของกระหม่อมไม่ค่อยแจ่มชัด ได้ยินเพียงรางๆว่าคนผู้นั้นต้องการให้ผู้เฒ่าโอสถหาโอกาสสังหารกระหม่อม แต่ผู้เฒ่าโอสถกลับกล่าวว่ากระหม่อมคือคนทดลองยาอันแสนอัศจรรย์ที่เขาหามาได้อย่างยากเย็น หากปล่อยให้กระหม่อมตายไปง่ายๆสำหรับเขาจะเป็นความสูญเสียไม่น้อย คนผู้นั้นคงกลัวว่าหากปล่อยไว้นานเหตุการณ์อาจเกิดการเปลี่ยนแปลง จึงเตือนผู้เฒ่าโอสถว่าอย่าทำให้เสียการใหญ่ มิเช่นนั้นทุกคนคงรับผิดชอบไม่ไหวแน่ ไปลั่วเจิงขบเคี้ยวเขียวฟัน กล่าวว่า ดูท่าคงมีคนวางแผนให้ตระกูลไปของเรามุ่งสู่ความพินาศอย่างแท้จริง ท่านพ่อเจ้าคะ ท่านเห็นหน้าตาของผู้ที่มาเจรจากับผู้เฒ่าโอสถคนนั้นหรือไม่ ไปเจิ้งเจียส่ายศีรษะกล่าวว่า ตั้งแต่ต้นจนจบ คนผู้นั้นสวมหน้ากากตลอดเวลา พ่อไม่อาจมองเห็นใบหน้าของเขาได้ทว่าเขาหลับตาลงช้าๆ หวนนึกถึงอะไรบางอย่างโดยละเอียด จากนั้นกล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นใจว่า กระหม่อมจำได้ว่าที่นิ้วก้อยมือขวาของคนผู้นั้นสวมแหวนวงหนึ่ง รูปแบบของแหวนวงนั้นพิเศษอย่างยิ่ง ตีจากเงินบริสุทธิ์ ตรงกลางฝังไพลินเม็ดหนึ่ง บนไพลินยังสลักรูปภาพประหลาด หากกระหม่อมจำไม่ผิด รูปที่สลักบนไพลินเม็ดนั้น น่าจะเป็นอินทรีตัวผู้สยายปีกตัวหนึ่ง ไม่อาจกล่าวได้ว่าการสนทนาเพียงสั้นๆครั้งนี้ทำให้ไปลั่วเจิงเข้าใจต่อเหตุการณ์กบฏแผ่นดินในตอนนั้นมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าเจ้าจิ่งจะเชื่อหรือไม่ว่าไปเจิ้งเจียถูกคนวางอุบายใส่ร้าย แต่นางเชื่อแน่นอนว่าบิดาของตนไม่มีทางทรยศต่อราชสำนักเป็นอันขาด หลังจากไปเจิ้งเจียถูกส่งกลับคุกหลวงกรมอาญาในคืนนั้น ไปลั่วเจิงก็เริ่มวางแผนว่าจะค้นหาหลักฐานที่ทำให้บิดาของนางรอดพ้นความผิดอย่างลับๆได้อย่างไร ในเวลาเดียวกันนี้ เจ้าจิ่งก็ประกาศออกไปอย่างเอิกกระเริกว่าคดีของเซียวหยวนโหจะเริ่มไต่สวนอย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่วันหลังจากนี้ เนื่องด้วยกรมอาญาตรวจพบว่าในคดีกบฏแผ่นดินครั้งนี้มีจุดน่าสงสัยหลายจุด เซียวหยวนโหทำความผิดฐานเป็นกบฏแผ่นดินจริงหรือไม่ยังต้องรอการไต่สวน ขณะที่ไปลั่วเจิงยุ่งตัวเป็นเกลียวกับเรื่องของบิดานางทุกวัน จูเหลียนที่เดินเข้าประตูมาจากด้านนอกก็นำข่าวร้ายข่าวหนึ่งมาบอกแก่นาง เจ้าว่าอะไรนะ มีคนวางยาพิษท่านพ่อของข้าในคุกหรือ แม้ว่าไปลั่วเจิงจะสุขุมเยือกเย็นเพียงไหน เวลานี้ก็ยังตกใจกับข่าวคราวที่จูเหลียนนำกลับมา ดังที่พูดกันว่าป้องกันแล้วป้องกันอีก สุดท้ายนางก็คำนวณพลาดไปขั้นหนึ่ง หากมีคนคิดลอบสังหารบิดาของนางในคุก ย่อมเป็นเรื่องที่ง่ายดายอย่างยิ่ง จูเหลียนเห็นคุณหนูของตนสูญเสียความเยือกเย็นที่เคยมีมา จึงรีบเข้ามากล่าวเสียงเบาว่า บ่าวบังเอิญได้ยินจากปากของผู้อื่นเช่นเดียวกันเจ้าค่ะ สถานการณ์ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนัก เพียงแต่ตอนพลบค่ำมีคนเข้ามาในจวนอ๋องกะทันหัน พูดคุยเรื่องในคุกกับท่านอ๋อง ตอนนั้นบ่าวถูกสาวใช้ในเรือนท่านอ๋องเรียกไปเอาของพอดี จึงบังเอิญได้ยินประโยคนี้เข้า ตอนนั้นบ่าวอยากเข้าไปถามท่านอ๋อง แต่ก็กลัวท่านอ๋องตำหนิ จึงรีบกลับห้องมาหารือกับคุณหนูเจ้าค่ะ ไปลั่วเจิงฟังจบก็เตรียมวิ่งออกไปนอกห้องโดยไม่เหลียวหลัง ผลคือนางยังไม่ทันได้ดึงประตูก็ชนเข้ากับคนผู้หนึ่งที่เดินเข้ามาจากด้านนอกพอดี ผู้มาเยือนมิใช่ใครอื่นก็คือเจ้าจริง เขากอดไปลั่วเจิงไว้เต็มอ้อมแขน ถึงหยุดยั้งมิให้ทั้งสองคนพากันล้มลงบนพื้นได้ เจ้ารีบร้อนเช่นนี้จะไปทำอะไร รอจนไปลั่วเจิงเห็นผู้มาเยือนชัดเจน ก็คว้าแขนเสื้อของอีกฝ่ายไว้ เอ่ยอย่างร้อนใจว่า ท่านพ่อของหม่อมฉันเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าจิ่งเลิกคิ้วสูง เจ้ารู้แล้วหรือ ประโยคนี้ไม่พูดยังพอว่า พอพูดออกมาไปลั่วเจิงก็ยิ่งหวาดหวั่นใจ นางสูญเสียท่าทางในยามปกติต่อหน้าคนนอกน้อยนัก หากมิใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของคนในครอบครัว นางไม่มีทางตกใจกับข่าวที่จูเหลียนนำกลับมาบอก จนมือเท้าเย็นเฉียบเช่นนี้แน่ บิดาของนางคือเสาหลักของคนตระกูลไป หากบิดาเป็นอะไรไปจริงๆสำหรับท่านย่าท่านน้าและน้องชายแล้วย่อมเป็นเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจอย่างใหญ่หลวงโดยมิต้องสงสัย เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ใครคิดทำร้ายบิดาของหม่อมฉันตอนนี้บิดาของหม่อมฉันเป็นอย่างไรบ้าง ตกลงท่านถูกพิษอะไรยังสามารถช่วยคำถามต่อเนื่องเป็นพรวนถามโดยไม่มีต้นสายปลายเหตุกับหัวข้อหลักแม้แต่น้อยเจ้าจิ่งเห็นสีหน้าตื่นตระหนกและใบหน้าซีดขาวของนางที่เหมือนจะเป็นลมไปเสียเดี๋ยวนี้จึงได้เอ่ยปลอบโยน เจ้าอย่าเพิ่งร้อนใจไปเรื่องราวไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่เจ้าคิดมีคนต้องการเอาชีวิตบิดาของเจ้าในคุกจริงทว่าก่อนเกิดเรื่องนี้ขึ้นข้าเตรียมการไว้พร้อมสรรพแล้วเพราะข้าคาดเดาได้ว่าเมื่อข้าปล่อยข่าวออกไปว่าจะเริ่มไต่สวนบิดาเจ้าต้องมีคนแอบลงมือเป็นแน่ดังนั้นคนที่ถูกพิษตายคนนั้นจึงมิใช่บิดาของเจ้าแต่เป็นนักโทษประหารคนหนึ่งที่ก่อนหน้านี้ข้าจัดการให้ไปอยู่ที่นั่นเพื่อปลอมตัวเป็นบิดาของเจ้า ครั้นได้ยินดังนี้ใบหน้าซีดขาวของไปลั่วเจิงก็นับว่ามีสีเลือดขึ้นมาเล็กน้อย ตอนนี้บิดาของหม่อมฉันเป็นอย่างไรบ้างเจ้าจิ่งพยุงนางกลับไปนั่งที่เก้าอี้ตามเดิมพร้อมทั้งรินชาร้อนถ้วยหนึ่งยื่นไปตรงหน้านาง ความปลอดภัยของเขาเจ้าวางใจได้ข้าพาท่านหมอไปตรวจอาการของเขาแล้วนอกจากร่างกายยังอ่อนแออยู่บ้างก็ไม่พบอะไรขอเพียงพักรักษาตัวดีๆอีกระยะหนึ่งไม่นานร่างกายและจิตใจก็จะฟื้นฟูเป็นปกติไปลั่วเจิงรับชาร้อนมาจิบสองอึกจวบจนกระแสความร้อนเข้าไปในท้องความรู้สึกไร้ที่พึ่งและความรู้สึกเย็นเยือกเหล่านั้นจึงนับว่าได้รับการบรรเทาลงชั่วคราว นางเงยหน้าขึ้นมองเจ้าจิ่งด้วยจิตใจที่หวาดกลัวไม่หายแวบหนึ่ง หม่อมฉันนึกไม่ถึงว่าคนพวกนั้นจะใจกล้าถึงกับลงมือในคุกดูท่าคงมีคนคิดฉวยโอกาสก่อนเริ่มไต่สวนคดีของบิดาหม่อมฉันอย่างเป็นทางการลงมือเหี้ยมโหดหมายเอาชีวิตท่านพ่อหวังปิดปากท่านพ่อตลอดไปกระมังเจ้าจิ่งพยักหน้า เหตุผลที่ข้าต้องเป่าประกาศว่าบิดาของเจ้าอาจถูกใส่ร้ายออกไปอย่างเอิกกระเริกให้คนพวกนั้นรับรู้เพราะต้องการหยั่งเชิงดูสักหน่อยว่าคนร้ายที่หลบอยู่หลังม่านผู้นั้นจะเคลื่อนไหวหรือไม่ความจริงพิสูจน์ชัดคนร้ายผู้นั้นไม่เพียงมีปฏิกิริยาตอบโต้ทันทีทั้งยังลงมือรวดเร็วจนอยู่นอกเหนือความคาดหมายของข้าโดยสิ้นเชิงนี่เพียงพอกับการอธิบายว่าคนร้ายที่แอบใส่ร้ายตระกูลไปของเจ้าอย่างไร้คุณธรรมในที่ลับผู้นั้นเวลานี้น่าจะอยู่ในเมืองหลวง คำพูดของเจ้าจริงทำให้ในสมองของไปลั่วเจิงบังเกิดเสียงอัศนีบาทดังสนั่นโดยฉับพลัน ดูเหมือนเขามองออกว่าสีหน้าของนางยังซีดขาวอยู่เล็กน้อย เจ้าจริงเอ่ยอย่างวิตกกังวลว่า เจ้าไม่เป็นไรใช่หรือไม่ คราวนี้ไปลั่วเจิงถึงได้สติกลับมา นางส่ายศีรษะ ขออภัยเพคะ เมื่อครู่หม่อมฉันเสียกิริยาไป หม่อมฉันเข้าใจว่าบิดาของหม่อมฉัน เอาเป็นว่าเรื่องในวันนี้เป็นพระคุณอย่างยิ่งเพคะ พูดจากใจจริง เจ้าจิงทำเพื่อตระกูลไปของนางได้ถึงขั้นนี้ นับว่าไม่เลวอย่างยิ่งแล้ว ถึงอย่างไร คดีนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มการไต่สวน เขากลับใช้ประโยชน์จากฐานะของตนเอง ผ่อนปรนให้ตระกูลไปอยู่เหนือกฎหมายครั้งแล้วครั้งเล่า หากมีขุนนางในราชสำนักหยิบยกเรื่องนี้มาวิพากษ์วิจารณ์เจ้าจิ่งทรงเดช ต่อให้ภายภาคหน้าไปเจิ้งเจียถูกพิสูจน์ว่าไร้ความผิด เซ่อเจิ้งอ๋องเจ้าจิ่งผู้นี้ก็ปฏิเสธความผิดให้พ้นตัวได้ยาก ดีไม่ดียังถูกกล่าวหาโทษฐานใช้อำนาจเพื่อประโยชน์ส่วนตนอีกด้วย เจ้าจิ่งกลับพูดอย่างไม่แยแสเท่าใด ในเมื่อข้ากล้าทำเช่นนี้ ย่อมไม่กลัวผู้อื่นซุบซิบนินทา ยิ่งไปกว่านั้น บิดาของเจ้ายังมีผู้สนับสนุนอยู่ในราชสำนักอีกกลุ่มหนึ่ง คนเหล่านี้เชื่อโดยไม่สงสัยต่อความซื่อสัตย์ของบิดาเจ้า หากมีคนไม่กลัวตาย กล้าเอาเรื่องนี้ไปพูดพล่อยๆในราชสำนัก ต่อให้ข้าเงียบเฉย ก็มีคนออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้บิดาเจ้าเอง ไม่ว่าถึงที่สุดแล้ว บิดาของหม่อมฉันจะผ่านพ้นหายนะครั้งนี้ไปได้หรือไม่ หม่อมฉันไปลั่วเจิง ก็ขอน้อมรับบุญคุณครั้งนี้ของท่านอ๋องไว้ เจ้าจิงแย้มยิ้มเล็กน้อย พลางกล่าวว่า ใหญ่ต้องกล่าวเหมือนคนอื่นคนไกลเช่นนี้ กล่าวถึงบุญคุณ บุญคุณที่ข้าเจ้าจริงติดค้างเจ้าไว้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา นับรวมกันแล้วมีไม่น้อย ไม่แน่ว่านี่อาจเป็นวาสนาที่สวรรค์ประทานมาให้เราสองคน ตั้งใจผูกมัดเราสองคนไว้ด้วยวิธีการแปลกประหลาดมหัศจรรย์เช่นนี้ คำพูดนี้ของเขาคลุมเครืออย่างยิ่ง แม้ว่าไปลั่วเจิงจะหนักแน่นเข้มแข็ง ผิวหน้าก็หนาพอ ทว่าใบหน้าก็ยังแดงไปหมด เพราะการแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาของเจ้าจริง นางไอแรงๆทีนึง มองซ้ายขวาพูดเฉยๆว่า อาการบาดเจ็บของหม่อมฉันเกือบหายดีแล้ว หากอยู่ในจวนอ๋องต่อไป เกรงจะเป็นการรบกวน เจ้าคิดจะไปจากที่นี่หรือ สีหน้าของเจ้าจิงขรึมขึ้นทันตา ราวกับนางได้กล่าววาจาที่ไม่อาจให้อภัยออกมา ไปลั่วเจิงกล่าวอย่างไร้เดียงสายิ่ง อย่างไรที่นี่ก็มิใช่บ้านของหม่อมฉัน ก่อนหน้านี้หม่อมฉันบาดเจ็บยังสามารถใช้เหตุผลการรักษาบาดแผลมาอธิบายได้ ตอนนี้หม่อมฉันดีขึ้นมากแล้ว หากยังหน้าด้านอยู่ที่นี่ต่อไป เกรงว่าคงถูกผู้อื่นซุบซิบนินทา ผู้อื่นคือใคร น้ำเสียงของเจ้าจิงบีบคั้นดุดัน ไปลั่วเจิงถูกเขาคาดคั้นจนไร้คำพูดจะเอ่ย ทำได้เพียงอธิบายเสียงเบาว่า ไทฮองไทเฮาถูกลอบปลงพระชนมิใช่เรื่องเล็ก วันนั้นหม่อมฉันเปิดเผยใบหน้าต่อผู้คนมากมายเพียงนั้น คนที่ตั้งใจคิดร้ายน่าจะคาดเดาได้ว่าเป้าหมายที่หม่อมฉันกลับเมืองหลวงครั้งนี้เพราะปรารถนาสิ่งใด อีกไม่กี่วันก็คือวันไต่สวนบิดาของหม่อมฉันแล้ว หากหม่อมฉันยังพักอยู่ที่นี่ต่อไป คงรับรองได้ยากว่าคนต่ำช้าที่คอยทำชั่วลับหลังเหล่านั้นจะไม่ใช้ฐานะของท่านอ๋องมากุข่าวสร้างเรื่อง ถึงอย่างไร น้ำเสียงของนางชะงักไปชั่วครู่ แล้วกล่าวต่อไปว่า ท่านคือท่านอ๋องที่เป็นที่เคารพยิ่ง หากมีคนใช้เรื่องที่หม่อมฉันพักอยู่ที่นี่มาเป็นข้ออ้างในคดีกับท่านอ๋อง ไม่เพียงไม่เป็นผลดีต่อบิดาของหม่อมฉัน ยังไม่เป็นผลดีต่อท่านอ๋องด้วย เรื่องนี้เจ้ามิต้องกังวลไป ข้ากำชับทางเสด็จแม่แล้ว องครักษ์และนางกำนัลที่ตามเสด็จในวันนั้นล้วนเป็นคนสนิทข้างกายเสด็จแม่ หากไม่ได้รับพระราชทานอนุญาต คนเหล่านั้นไม่กล้าเปิดเผยฐานะของเจ้าโดยง่ายแน่นอน สำหรับจวนเซ่อเจิ้งอ๋องของข้า เจ้ายิ่งไม่ต้องสนใจ ข้าเจ้าจริงไม่มีความสามารถอื่นใด แต่บ่าวไพร่ที่ข้าอบรมสั่งสอนล้วนเชื่อฟังอย่างยิ่ง อีกประการด้วยสถานการณ์ในตอนนี้ของเจ้า หากออกจากการปกป้องคุ้มครองของจวนอ๋อง ไม่เพียงเป็นการเปิดเผยตัวต่อศัตรู ยังอาจนำหายนะถึงชีวิตมาสู่ตน ต่อให้เจ้าไม่คำนึงถึงตนเอง ก็ควรคำนึงถึงบิดาเจ้า เจ้าอยากให้เขาวิตกกังวล เพราะเจ้าอย่างนั้นหรือ กล่าวได้ว่าคำพูดของเจ้าจิงครั้งนี้ เอ่ยได้อย่างมีชั้นเชิงยิ่ง ทั้งปฏิเสธความเห็นของนางได้เด็ดขาด ทั้งปิดปากนางได้สนิท อย่าเพิ่มภาระให้ตนเองมากนัก พักรักษาตัวอยู่ที่นี่แต่โดยดี ส่วนเรื่องอื่นให้ข้าจัดการเอง ไปรั่วเจิงไม่อาจบรรยายความรู้สึกของตนเองในขณะนี้ได้ ดวงวิญญาณของนางผ่านประสบการณ์มาสองชาติภพ ชาติก่อนนางถูกหลิวอีเหนียงทำลายรูปโฉม ถูกบีบให้ระหกระเหินอยู่ภายนอก เพื่อมีชีวิตอยู่ต่อไป นางจำเป็นต้องปลอมตัวเป็นบุรุษออกรบ ขายชีวิตให้ราชสำนัก หนีจากความตายมานับครั้งไม่ถ้วน ถึงแม้สุดท้ายจะมีชีวิตรอด อีกทั้งประสบความสำเร็จ แต่ก็ได้ลิ้มรสชาติชีวิตมนุษย์มาจนหมดสิ้นแล้ว นับว่าเป็นชีวิตที่ขรุขระเหลือเกิน โชคดีสวรรค์มีเมตตาต่อนาง หลังจากนางตายไปพร้อมความเครียดแค้น ก็ให้โอกาสนางเกิดใหม่อีกครั้ง จนใจที่ชาตินี้มิได้ราบรื่นกว่าชาติที่แล้วสักเท่าใด ครอบครัวเพิ่งสงบสุขได้ไม่กี่ปี บิดาก็เกิดเรื่องเพื่อทำให้ตระกูลไปที่มีทายาทน้อยนิดอยู่ต่อไปได้ นางจำต้องแบกความรับผิดชอบทั้งหมดไว้บนบ่า ด้านหนึ่งต้องรับผิดชอบความปลอดภัยของคนในตระกูล ด้านหนึ่งต้องกังวลกับความเป็นความตายของบิดา หลายปีมานี้ นางไม่เคยเปิดเผยความอ่อนแอต่อหน้าผู้ใด ซ้ำยังเคยชินที่จะใช้ไหล่อันบอบบางของตนเอง แบกรับภาระหนักอึ้งทั้งหมดไว้ มีเพียงเจ้าจิ่งเท่านั้นที่ยอมเอ่ยวาจาปลอบประโลมจิตใจนางเช่นนี้ ทุกอย่างมอบให้เขาจัดการเอง เขาจึงกลายเป็นที่พึ่งพิงของนาง ท่าเรือหลบพายุฝนของนาง เสาหลักของนาง ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ